สวัสดีครับ กลับมาพบกับ WinWinNovel กับนิยายเรื่องฉันแค่อยากเล่นเกมเงียบๆเท่านั้นตอนที่ 63 ให้เวลา 3 เดือน วันนี้อากาศดีจริงๆ โจเหวินเลยขยับเก้าอี้ขึ้นมาเล่นเกมอยู่ที่หน้าสวน พร้อมตากแดดไปในตัว เพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่มีเรียน ไม่มีฝึก ไม่มีงานจากทางมหาลัย โจเหวินเลยค่อนข้างสบายตัวเป็นพิเศษ เขาพยายามฆ่าบัวโลหิตเทพด้วยตัวคนเดียว แต่น่าเสียดายที่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังทำไม่สำเร็จ โชคดีหน่อยตรงที่ความพยายามของเขาไม่สูญเปล่า ระหว่างที่เขาฟอร์มอยู่นั้น ไข่บัวใจเทพก็ drop ออกมา แต่มันไม่ได้เก่งอะไรมาก โจเหวินเลยเอาให้มดปีกเงินกิน สัตว์อสูรปกติจะเชื่อมโยงกับตัวของผู้อัญเชิญโดยตรง มันจะกินพลังงานส่วนเกินของร่างกายมนุษย์เป็นอาหาร หากบาดเจ็บ มันก็จะอยากรักษาตัวเองโดยใช้พลังงานลมปราณในร่างกายของมนุษย์ ปกติมันไม่จำเป็นต้องกินอาหารด้วยซ้ำ โดยส่วนมากมันแค่ดูดซับผลึกเข้าไป มันก็จะฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างนั้นมดปีกเงินกลับจำเป็นต้องกินสัตว์อสูรตัวอื่น ไม่งั้นเกมก็จะแจ้งเตือนอยู่ว่ามันหิวบ่อย ตอนแรกโจเหวินก็ไม่ได้สนใจข้อความหรอก แต่นานๆเข้า ถ้าไม่ให้มันกินอะไรเลย มันก็จะหายไป ไม่ออกมาให้ใช้งานจนกว่าจะได้กินอะไร ดังนั้นโจเหวินเลยพยายามหาอะไรมาป้อนให้มดปีกเงินกินอย่างสม่ำเสมอ การได้บัวใจเทพนั้น ถือเป็นการช่วยบรรเทาความหิวของมันได้ในระดับหนึ่ง โจเหวินนอนเล่นอยู่ตรงสวนหน้าหอนั้น ที่ตึกข้างๆ อันจิ้งก็ตื่นขึ้นมาฝึกซ้อมแต่เช้า เธอเดินออกมาทางระเบียงชั้นสอง เธออยากจะออกมาสูดอากาศบ้าง เพื่อลดความเครียดในใจก่อนจะไปฝึกต่อ แต่พอมองลงมาข้างล่าง ตรงลานกว้างๆข้างๆเธอ เธอก็เห็นโจเหวินที่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้น แล้วรู้สึกอารมณ์เสียจริงๆ ถึงแม้จะบอกว่าพรสวรรค์ของเขามันเด่นกว่าคนอื่นก็เถอะ แต่แล้วไงอะ มีพรสวรรค์แต่ไม่ขยันฝึกให้เกิดประโยชน์ไปก็เท่านั้นแหละ เขาเอาแต่ติดเกม ไม่เอางานเอาการ แล้วทำไมฉันต้องไปทำตัวแข่งอะไรกับนั่นด้วยเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องพรสวรรค์ ยังไงฉันก็เหนือกว่าเห็นเห็น อันจิ้งมองไปสักพัก ตอนจะหันหลังกลับแล้วเดินลงชั้นล่าง แล้วพึมพำกับตัวเอง แม่คอยดูให้ดีนะ หนูจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้เลย ว่าหนูแข็งแกร่งกว่าโจเหวิน หนูจะสู้เพื่อสิทธิ์ในการชิงสัตว์อสูรระดับเร้นลับมาให้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีโจเหวิน โจเหวิน โจเหวินกำลังเล่นเกมอย่างมีความสุขนั้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขา เขาหันเข้าไป แล้วเห็นอันจิ้งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของรั้วกำลังจ้องหน้าเขาอยู่ มีอะไรเหรอ โจเหวินหันไปมองก่อนจะหันกลับมาเล่นเกมของตัวเอง วิชาดับตะวันนั้นเป็นของจริงนะ นายฝึกมันได้เลย อันจิ้งพูด ถ้านายไม่เชื่อก็ควรโทรถามพ่อนายดูได้ จะได้รู้ว่าของจริงหรือของปลอม โจเหวินไม่ได้สนใจเรื่องของจริงหรือของปลอมเลย เพราะยังไงเขาก็ฝึกมันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วจะมาบอกเรื่องนี้กับฉันทำไมล่ะ โจเหวินถาม ครั้งที่แล้วนายแพ้ฉัน นายคงอยากเอาคืนมากแล้วสิ อันจิ้งมองโจเหวิน ไม่หรอก ฉันไม่ได้ติดใจอะไรเลย โจเหวินพูด เขาไม่อยากไปผูกมัดอะไรกับอันจิ้งทั้งนั้น ทั้งสองคนควรจะทำตัวเหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันน่ะดีแล้ว ตอนแรกอันจิ้งเหมือนจะเตรียมอะไรมาพูด แต่เธอกลับกลืนมันลงคอทั้งหมด เธอดูก็อักกระอ่วนใจนิดหน่อย ก่อนจะกัดฟันแล้วพูดว่า ฉันให้เวลานาย3 เดือนในการฝึกวิชาดับตะวันแล้ว กลายเป็นระดับตำนานให้ได้ นายมีแค่3 เดือนก็น่าจะพอแล้วนะ จากนั้นเราจะมาสู้กันอีกครั้ง ถ้านายยังไม่เป็นระดับตำนานภายใน3 เดือนอีกแล้วก็ ฉันจะไม่ยั้งมือแล้วนะ หลังจากหยุดสักพัก เธอก็พูดต่อว่า อย่าหาว่าฉันรังแกเลยนะ เดี๋ยวฉันจะส่งผลึกกับของใช้ที่จำเป็นมาให้แล้วกัน ที่นายต้องทำก็มีแค่ขยันฝึกซ้อม ต้องการอะไรก็มาบอกกันล่ะ ที่เหลือเดี๋ยวฉันซื้อมาให้ จำไว้ล่ะ นายมีเวลาแค่3 เดือนเท่านั้น โจเหวินรู้สึกว่าอันจิ้งนั้นไม่มีเหตุผลเลย เขาขมวดคิ้วแล้วพูดว่า ฉันยอมรับไปแล้วว่าฉันแพ้ เธอชนะ จบแล้วนี่ไม่เห็นต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเลย โจเหวินไม่อยากใช้คำว่าบ้านจนมาสร้างความได้เปรียบ แถมเขาเองก็ไม่อยากเสียเวลากับอันจิ้งอีกแล้ว มันดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลย เพราะถึงเขาจะเอาชนะอันจิ้งได้ เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี เราต้องสู้กันเท่านั้น จำไว้ว่าฉันให้เวลานายไปแล้ว3 เดือน ระหว่างนั้นฉันก็จะไม่วางมือเหมือนกัน อันจิ้งพูดก่อนจะหันหลังกลับทันที เธอกลัวว่าถ้ายังคุยต่อไป เธอต้องทำหน้าเคียดแค้นใส่โจเหวินแน่ๆ ก็ช่วยไม่ได้นี่ ตอนนี้เธออยากจะพิสูจน์ตัวเองใจจะขาดอยู่แล้ว แล้วทำไมฉันต้องไปสู้กับเธอด้วยล่ะเนี่ย โจเหวินรู้สึกแปลกใจ เป็นเพราะอันหลันหยางแม่ของอันจิ้งแต่งงานใหม่ทำให้อันจิ้งดูเกลียดโจเหวินไปเลย เธอสามารถล้มโจเหวินตอนนี้ได้ด้วยซ้ำ ไม่เห็นจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องยุ่งยากเลย โจเหวินรู้สึกอธิบายไม่ถูก ชื่อเสียงของโจเหวินนั้นมีน้อยนิดมาก มันมีแค่เมืองกุยเต๋อเท่านั้น ส่วนของอันจิ้งนั้นเป็นที่โด่งดังมากในเมืองลั่วหยาง แถมเธอยังเป็นระดับตำนานได้ตั้งแต่อายุ 13 ส่วนโจเหวินถึงตอนนี้เขายังเป็นระดับตำนานไม่ได้เลย ความห่างของพวกเขานั้นเรียกได้ว่ามากมายมหาศาล ทำไมคนดังๆถึงชอบมีนิสัยแปลกๆกันนะ พี่ของหลี่ซวนเองก็อยากจะฆ่าน้อง อันจิ้งเองก็แปลกๆ โจเหวินส่ายหัวเบาๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เล่นตามเกมของอันจิ้งไม่ได้อยู่ดี เพราะเขาฝึกวิชาดับตะวันไม่ได้ด้วยซ้ำ แถมเธอยังบอกให้อัปเกรดเป็นระดับตำนานให้ได้ภายใน3 เดือนอีกซะอีก ถึงวิชาเซียนศักดิ์สิทธิ์จะเก่งแค่ไหน แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเป็นระดับตำนานได้เมื่อไหร่ เธอกลับมาที่หอของตัวเอง เธอกลับมาแอบดูโจเหวินที่ระเบียงอีกครั้ง แล้วก็มองโจเหวินที่ยังคงอยู่ที่สนาม เขายังคงนั่งเล่นเกมอาบแดดอยู่เหมือนเคย ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรกับเรื่องที่เธอเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย ไม่มีทีท่าว่าจะขยันหรืออะไรทั้งนั้น เธอเองก็ได้แต่กัดฟันอย่างเจ็บใจ แต่โจเหวินก็เล่นเกมต่อไปได้อีกไม่นาน เพราะจู่ๆก็มีใครบางคนมาอยู่ตรงข้างนอกรั้วของเขา รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียว มาถึง4 คนเลยด้วย โจเหวินหันขึ้นไปมอง มี3 คนในนั้นที่เขาไม่รู้จัก ส่วนอีกคนหนึ่งคือเก๋าหยางที่เคยมีเรื่องกับหลี่เว่ยหยางตอนนั้น โจเหวินคิดว่าเก๋าหยางจะมาเอาคืน เลยยกพวกมาถึง4 คน แต่พอเก๋าหยางมองไปที่โจเหวินที่อยู่ในนั้นเอง เขาก็ยิ้มมาแต่ไกลแล้วพูดว่า โจเหวินจำฉันได้ไหม เก๋าหยางไง ต้องการอะไรจากฉัน โจเหวินเล่นเกมต่อโดยไม่มีท่าทีจะต้อนรับขับสู้เก๋าหยาง เก๋าหยางเองก็ไม่ได้โกรธอะไร เขายังคงยิ้มแล้วพูดว่า เราเองก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไร เพราะงั้นเรื่องเมื่อวันก่อนฉันขอโทษละกัน ไม่ว่าเรื่องวันนั้นใครจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด เรามาเริ่มต้นกันใหม่เป็นไง เกาหยางไม่ได้ประนีประนอมกับโจเหวินแบบไร้เหตุผล ถ้าคนปกติทั่วไปดูวิดีโอที่หลี่ซวนกับโจเหวินร่วมมือกันจัดการบัวโลหิตเทพ พวกเขาจะรู้สึกว่าหลี่ซวนเก่งมากๆ ส่วนโจเหวินนั้นเป็นแค่ตัวประกอบ แต่คนที่เก่งจริงๆเท่านั้นที่จะเห็นว่าบทบาทของโจเหวินในการต่อสู้ครั้งนั้น มันใหญ่กว่าหลี่ซวนมากๆ หลี่ซวนเก่งก็จริง แต่คนแบบเดียวกันกับหลี่ซวนนั้นหาได้ทั่วไปในมหาลัยซีหยาง เพราะยังไงหลี่ซวนก็ยังไม่ใช่ระดับตำนาน แค่ระดับตำนานไม่กี่คนในโรงเรียนก็เหนือกว่าหลี่ซวนเยอะแล้ว แต่ที่โจเหวินทำนั้นมันเป็นบทบาทที่ไม่ได้มีนักเรียนคนอื่นสามารถทดแทนได้ ครับ ขอบคุณครับ ผ่านไปอีกหนึ่งตอนนะครับ สวัสดีครับ